สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวหนังสือของคุณคิมเกลนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นให้เห็นหรือเปล่า มันไม่เห็นอะชื่อ Behind the Beautifool Story นะ เขามีชื่อเรื่องรองว่าเบื้องหลังเรื่องราวที่สวยงามมีความจุดๆๆซ่อนอยู่ ก็คือแล้วแต่ว่าคนอ่านจะเติมว่าอะไรเนาะแล้วก็ภาษาอังกฤษก็คือ something beauty but empty and broken inside ค่ะ ก็คือเรามาดูที่ปกหลังเนาะ เป็นรูปผู้หญิงอ่านหนังสือแล้วก็เล่นแมวไปด้วย จริงๆมันอาจจะไม่ใช่หนังสือก็ได้ มันอาจจะเป็นสมาร์ทโฟน เป็นแท็บเล็ตอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่าการต้องการการยอมรับเป็นเรื่องปกติ จนบางทีเราเผลอปั้นแต่งตัวตน จนถึงเรื่องราวที่ดูสวยงามออกมา แล้วก็ใช้ชีวิตในแบบที่สังคมต้องการ รู้ตัวอีกทีก็คือเราสูญเสียความเป็นตัวเองแล้ว ความสวยก็คือเรื่องที่ฉาบหน้ามันยังจำเป็นอยู่ไหม แล้วความจริงผิดอะไร ก็คือบางอย่างอ่ะมันไม่ดีมันเป็นเรื่องแบบ trauma หรือเรื่องเศร้าของเรา แต่เราอ่ะพยายามจะเป็นคนที่แบบดีขึ้น โดยที่ลืมว่าจริงๆแล้วแบบเราเป็นคนที่ดีขึ้นในเวอร์ชั่นตัวเองได้เนาะเขาก็จะมีทั้งหมดกี่วัน มีความไม่จริงทั้งหมด 30 วันเนาะ แล้วก็เป็นความจริงอีก 30 บวกวันน่ะ โดยที่แบบเขาก็จะมีหัวข้อเป็น prompt ต่างๆไดอารี่ว่าเออวันนี้เขาจดในธีมนี้อะไรแบบเนี้ย เราก็อยากจะให้ทุกคนลองอ่านดูนะคะ มันเป็นเรื่องของแบบ จริงๆแล้วมันเป็นนิยายเรื่องหนึ่งได้เลยนะ เป็นเรื่องของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบมีปมชีวิตครอบครัว ตั้งแต่เด็กจนถึงมาทำงานน่ะ คืออ่านแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนคิมจียอง เพียงแต่ว่าคิมจียองบอล1982อ่ะเขาเรียงแบบตามลำดับเวลา อันนั้นคือ chronological เลยนะ แบบเรียงตั้งแต่เป็นเด็กอนุบาลประถมจนโตทำงาน แต่ของคิมเกลเขาไม่ใช่อย่างนั้น คิมเกลอ่ะเขาเรียงตามใจชอบของเขา เพราะว่าชื่อจริงของคิมเกลอ่ะแปลว่าอิสระ เขาอาจจะแบบเริ่มต้นตอนปัจจุบันก็ได้ว่าอายุ 30S อะเนาะ แล้วก็ไล่ไปว่าอ่ะย้อนกลับไปเป็นเด็ก แล้วก็บางทีก็เขียนแบบทะลุจักรวาลอนาคตไปเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ด้วยความที่ว่าเขาเป็นคนที่แบบมีความ universal เขามีความเป็นคนหลายภาษาในตัวเอง เขาก็จะมีภาษาอังกฤษ ภาษาเกาหลีอะไรบ้างเนาะ คือเป็นคนที่แบบเขาบอกว่าคนที่เรียนหลายภาษามันจะมีมุมมองรู้จักโลกได้หลายแบบอะค่ะ มีมุมมองแบบการเรียนภาษานั้น ถ้าเราเรียนภาษาเยอะๆอะ มันก็จะมีแบบ เราก็จะมองโลกได้กว้างกว่าคนอื่นเนาะ เนี่ย ก็อย่างน้อยอะเขามีสัก3ภาษาและไทย อังกฤษเกาหลีแต่ไม่รู้ว่าแบบเออภาษาอื่นเช่นแบบในอนาคตก็อาจจะไปเรียนภาษาจีนหรือว่าฝรั่งเศสเยอรมันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ว่าเกาหลียากนะเพราะว่าเคยเรียนไวยากรณ์มันอะ เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะ เหมือนสระแอเหมือนไทยเนี่ยแหละแล้วขนาดเรียนออนไลน์ไม่รู้เรื่องเพื่อนต้องโทรมาสอนโทรมาสอบให้ด้วยโทรมาแบบบอกว่าเธอกาข้อนี้สิไม่งั้นมันก็ไม่ผ่านสักทีนะเพราะว่าสมมติมีห้าข้อเราทำได้หนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็เพื่อนโทรมาแบบ โทรมาชั่วโมงครึ่งเพื่อบอกคำตอบเลยนะแล้วก็สอนไปด้วยอะกว่าจะได้สี่ได้ห้า คือต้องมีเพื่อนกำกับ รู้สึกว่าไวยากรณ์เกาหลียากมากแล้วเวลาที่เขาพูดเรื่องแบบ จำนวนเช่นฉันมีพี่น้องสองคนมีพี่ชายกี่คนพี่สาวน้องสาวน้องชายไอ้คำเรียกครอบครัวเราอาจจะเคยได้ยินจากหนังแต่ว่าพอมันไปประกอบกับตัวเลขแล้วก็ ไอ้คำถามที่ว่ามีพี่น้องกี่คนลักษณะนามอะมันก็แปลกประหลาดมากเลยอะมันไม่ได้ใช้คำว่าคนอะมันใช้ อะไรไม่รู้มันอาจจะแบบ เป็นคำหนึ่งอะที่มันแปลว่าชิ้นอะอันแต่ว่าอันเนี้ยเอามาใช้กับคนเนาะเดี๋ยวสงสัยถ้าปล่อยอันนี้ออกไปสงสัยคิมเกลจะต้องโทรมาสอนแน่เลยว่าเขาเป็นผู้รู้ภาษาเกาหลีเนาะแบบ เรียนแบบเข้มข้นมากเนาะ ก็รู้สึกว่าเออขนาดพี่กับน้องอะ มันยังแบ่งเพศเลยแล้วก็ จำนวนกี่คนคือเขาแบบว่าค่อนข้างแบบซีเรียสกับจำนวนมากแล้วก็คำบอกเวลา ตัวเลขก็จะแบบก็จะเยอะแยะอะเหมือนภาษาจีนไง ของภาษาไทยเนี่ยก็คือแค่ผสมคำง่ายๆอะแต่ว่าของจีนบางทีแบบจีนกับเกาหลีเนี่ยมันก็จะคิดคล้ายๆกันแต่จีนน่าจะยากกว่าแบบ80 ไม่แน่ใจว่าเป็นมันเป็นคำมันอะมันคือสองคูณ สี่คูณสิบอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้เนาะแต่อย่างของฝรั่งเศสอะ เออ มันเป็นคูณของฝรั่งเศส80คือกัตเทอแวง ก็คือสี่คูณยี่สิบอืมไม่รู้จำศัพท์กันหรือเปล่า <laughs> มันแบบมี หลายภาษาในตัวตอนนี้ภาษาฝรั่งเศสยังจำได้เพราะว่าอยู่กับมันมา5 ปีเนาะแต่ก็ทิ้งมานานแล้วแหละทิ้งมาเป็น10 ปีแล้วแหละแต่ว่ามันก็เรียนนานนะแต่ว่าภาษาจีนอะเรียนแค่เทอมเดียวภาษาเกาหลีเรียนแบบ แค่ ห้าหกวันอะคือเรียนรวดเดียวตอนว่างๆเรียน Coursera อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยโอ้ยรีวิวหนังสือคิมเกลนิดเดียวเองอะ ก็รู้สึกว่ามันต้องมันต้องอ่านเองมัน spoil ไม่ได้เลยนะเพราะว่าความสนุกอะมันจะอยู่ตอนที่แบบเราได้สัมผัสเองเนี่ยแหละ ก็คือถ้าไม่แน่ใจว่าเออหนังสือเล่มนี้มันคู่ควรกับคุณไหมก็ลองไปติดตามเพจเขาก็ได้ใน Facebook คิมเกล KIM เว้น GAIL แล้วก็เป็นภาษาเกาหลีแล้วก็ ธีมของเขาอะมันจะเป็นว่า Deep Writer เป็นนักเขียนที่แบบเขียนเรื่องลึกแบบออกแนวแบบ จิตใต้สำนึกอะไรอย่างเงี้ยเขามีทั้ง IG ทั้ง Facebook เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ